ครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เจ้าตัวเตา เรียกว่าเตา turbine แล้วกันเตา gasifier แบบ turbine นะครับที่เรา มาทำการทดสอบกันวันนี้ เล่าให้ฟังก่อนมูลเหตุก็คือ ในการที่จะ ทดสอบเพื่อหาประสิทธิภาพเนี่ยนะครับมันจะวัดค่าประสิทธิภาพโดยรวมของกระบวนการเผา ว่า ถ่านชนิด วัตถุดิบของเจ้าเนี้ยมีกะลามันอายุสักเท่าไหร่ หรือว่าความชื้นมันมีสะสมโดยเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ นอกจากใช้ประสบการณ์ในการวัดแล้วก็ต้องทำการทดสอบด้วย เพื่อให้เราสามารถที่จะรู้ได้จริงๆว่าค่าของประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตณเวลานั้นเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้วัดมานานแล้วนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้มันกำลังรันตัวเองอยู่ซึ่งไอตัว turbine ใบเนี้ยนะเก็บไว้นานนะ ซึ่งเตาไอตัวเนี้ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำให้ เราใช้ชิ้นส่วนราคาถูกได้เช่นอย่างด้านล่างเนี่ยก็ใช้ถัง2ลิตรธรรมดานี่แหละครับ ด้านบนเนี่ยกรณีที่จะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เผาจริงจังนะครับ ก็ใช้เป็นลักษณะเป็นถังนี้แหละ แต่กรณีที่จะเผาจริงจังหรือว่าจะทำอะไรก็ให้ใช้เป็นวัสดุทนไฟมาสร้างไอ้เจ้าตัวใบ turbine ด้านบนเนี่ย ให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมมันก็จะให้ค่าประสิทธิภาพที่ดี ซึ่งเตาตัวนี้จะให้ ตัวถ่านที่มีคุณภาพสูงที่สุด ในบรรดาเตาที่เขาเผากันมานะครับแล้วก็จะให้ค่าผลผลิตออกมาสูงที่สุดเพราะนั้นผมจะใช้ตัวนี้เป็นมาตรฐานในการวัดกระบวนการอื่นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูกันต่อๆไปเรื่อยๆนะครับว่าค่าประสิทธิภาพมันจะออกมาได้เท่าไหร่ นะครับ ซึ่ง บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้เตาตัวนี้มันเป็นการจำลองการเผาแบบมีควันเลยแหละ เพียงแต่ว่า มีการมาปรับแต่งสักเล็กน้อยนะครับ เป็นลักษณะของเตาที่เหมือนกับการเผามีควัน อย่างถ้าเป็นเตา gasify ทั่วๆไปเนี่ยนะก็จะเป็นการเผาโดยตรงเลยล่ะเผาไหม้กันตรงๆเลย เปลวไฟก็จะโดนตัวถ่านตรงๆเลยนะแต่ตัวนี้จะไม่โดนโดยตรง มันจะเป็นการสร้างต่างหากแต่ว่า มีข้อดีข้อเสียครับข้อเสียของมันก็คือมัน ค่อนข้างที่จะ ไม่มีฉนวนกันความร้อนเพราะว่าใช้ถังโดดๆเลยเนาะ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จำกัดต้นทุนในการสร้างเตาเนี่ยแค่ชิ้นส่วนบางชิ้นแค่นั้นเอง ก็ถ้าเกิดจะสร้างกันจริงๆหรือทำกันจริงๆจังๆนะก็ต้อง เอาไอ้เจ้าตัวนี้มา เปลี่ยนวัสดุในการผลิตมันนะครับแต่ว่าต้องคำนวณ อัตราการไหลของอากาศต่างๆให้เหมาะสมกับวัสดุชนิดต่างๆก็เดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงพูดเยอะแหละ <laughs> ครับ เนื่องจากเรามีใบ turbine อยู่ชุดเดียวนะครับ พอ เตาแรกไฟเริ่ม ซาลงนะครับ ก็คือถ่านมันจะสุกสมบูรณ์แล้ว ก็เริ่มจุดเตาสองได้เลย ให้เหลื่อมกันประมาณสัก ระยะนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญ เนี่ยก็จุดสตาร์ทขั้นแรกก็มันก็ไม่มีควันอยู่แล้ว ก็จะได้ ไม่เปลืองเวลามากนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการทดลองปิดแค่ที่ ประมาณนี้ก่อนนะครับ รอให้มันแดงจนถึง ทั้งหมดเป็นการเร่งครั้งสุดท้ายเพื่อไล่สารระเหยพอมันแดงหมดแล้วก็ปิดนะครับ